เจริญพร คลิปนี้กำลังเดินทางไปประชุม กำลังเดินทางไปประชุม ท่านผู้ชม ประชุมที่ว่าการอำเภอ ที่ว่าการอำเภอจตุรัส ปรึกษาหารือเรื่องการพัฒนาบึงละหาน ได้ข่าวว่าที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มาประชุมอยู่ที่ว่าการอำเภอ พร้อมผู้นำในอำเภอจตุรัสของเฮา นี่ก็มีอาตมานำ เชิญไปประชุมท่านผู้ชม ประชุมว่าสิปรึกษาหารือเรื่องพัฒนาบึงละหานจั่งใด อาตมาก็จะไปติดตามเรื่องสถานีสูบน้ำหนองเซกอย แล้วก็โนนหัวช้าง ที่สิมาเฮ็ดโครงการให้พ่อแม่พี่น้องชาวนาในตำบลหนองบัวบาน ตำบลส้มป่อย ได้รับน้ำในส่วนนี้ นี่ก็จะเดินทาง กำลังเดินทางออกจากวัด ออกมาฮอดหมู่บ้านแล้ว ออกนอกหมู่บ้านมาแล้วท่านผู้ชม เดินทางไปเบิ่งว่ามีประชุมว่าจั่งใด ปรึกษาหรือว่าได้งบประมาณมาแล้วไป กำลังเดินทางออกจากวัดท่านผู้ชม ในคลิปนี้ เลยไล่ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้เห็น ภารกิจมื้อนี้ไปหลายหม่อง มาจากชัยภูมิแล้วก็ตอนบ่ายก็สิไปประชุม ตอนบ่ายไปประชุม มื้อนี้ก็ออกมาพอดี ประชุมนี่ บ่ายจะออกมาประชุมพอดี เดินทาง สองข้างทางนี่จ้ะ สองข้างทางจ้ะ ฝนทิ้งช่วงเด้อท่านผู้ชม ทิ้งช่วง ฝนตกอยู่บ่มีได้น้ำได้ต้นเด้อเนี่ย ฝนตก ตก เตรียมมาใส่ ฮอดโคกกลางแล้ว โคกกลางแล้วท่านผู้ชม เข้าเขตตำบลบ้านกอก เข้าโคกกลาง โคกกลางมันสิเป็นถนนโคกกลาง นี่ถนนนี่ไปประชุมนี่ก็มี ได้พบปะกับ